สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะพามาดูแลต้นตะไคร้นะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ เดือนสิบเอ็ดแล้ว ก็เตรียมตัวนะคะที่จะยกต้นไม้ต่างๆเข้าไปในบ้าน ก็จะมาเริ่มจากการดูแลตะไคร้ก่อนนะคะ แหม่มก็จะตัดใบออกเห็นไหมคะ เขาโกรธเลย ตัดใบออกแล้วก็เอาใบที่แห้งๆเหี่ยวๆออกนะคะ ดูนะคะ เป็นกองเลยค่ะ เห็นไหม ใบนะคะ ก็ใบแห้ง เพื่อที่จะทำให้กอเขาโป่งนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ พยายามดึง พยายามดึง แหม่มก็ดึงใบแห้งออกนะคะ เพื่อที่จะให้กอเขาโป่ง เพราะว่าต้นไม้ถ้าเรายกเข้าบ้านแล้วถ้าเขาไม่ค่อยได้ลมนะคะ เขาก็จะเป็นเชื้อราค่ะ แล้วถ้าเรารดน้ำไปในกลางกอเนี่ยจะทำให้เขาเน่า แล้วเขาก็จะเป็นเชื้อราแล้วก็ตายนะคะ เพราะฉะนั้น ตะไคร้นะคะ เวลาที่เราจะรดน้ำช่วงหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวแหม่มต้องหาถาดมาลองนะคะ ถาดเอามาลองใช่ไหมคะ แล้วก็ให้น้ำจากทางรากนะคะ เพื่อที่จะให้เขาดูดขึ้นไปเองนะคะ แล้วก่อนที่จะยกเข้าบ้านเนี่ย อาจจะมีหอยทากมาลงแมลงนะคะ ก่อนยกเข้าบ้านเดี๋ยวแหม่มจะเอายา มันจะมี ยาเม็ดนะคะ แหม่มก็มาโรยก่อนให้หอยทากมันกินแล้วก็ตายไปก่อนนะคะ แล้วก็ยกเข้าบ้าน แล้วก็จะเอาแกบนะคะ แกบมากบตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเอาแกบมากบโคนๆนะคะ ให้ทั่วนะคะ กันแมลงหวี่เข้าไปไข่นะคะ เห็นไหมคะ กอก็จะโป่งแบบนี้นะคะ เห็นไหม ลมก็จะพัดผ่านดีนะคะ นี่แบบนี้ ก็ไฟสำหรับต้นไม้นี่แหม่มจะสั่งซื้อในเน็ตนะคะ เป็นไฟหลอดไฟกลมๆอะค่ะ จะเป็นแสงสีแดงก็ได้หรือแสงสีน้ำเงินก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้นไม้เนี่ยผักเนี่ย ก็ต้องการแสงสักประมาณวันละ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ หน้าหนาวเนี่ยเราก็จะดูแลเขาแค่ให้รอด ไม่ได้ให้ว่าสมบูรณ์อะไรมากมายนะคะ ไม่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนช่วงหน้าหนาวตอนยกเข้าบ้าน เราแค่ประคองดูแลเขาให้รอดนะคะ เพื่อหน้าร้อนเนี่ย พอหน้าร้อนหน้าใช่ไหมคะ แหม่มก็จะเอามาแยกกอนะคะ อาจจะกอหนึ่งสักสามต้น แล้วก็แบ่งไปลงดินนะคะ แบ่งเป็นลงดินนะคะ ก็จะได้หลายกอนะคะ แหม่มก็ทำแบบนี้ทุกปีนะคะ ก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องอะไรนะคะ ตัดใบออก เอาใบแก่ออก แล้วก็วันไหนที่อุณหภูมิไม่หนาวมาก ก็ยกมาตากแดดข้างนอกบ้างนะคะ แล้วก็ ให้เขาได้ลมบ้างนะคะ ตอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็ต้องเปิดหน้าต่าง ไล่อากาศด้วยนะคะ เปลี่ยนอากาศให้เขาบ้าง เขาก็จะไม่ตายนะคะ ถ้าเราไม่ให้ลมเขาเลย ไม่ได้รับลมเลย แสงแดดไม่พอแล้วก็รดน้ำเข้าไปเนี่ยนะ เขาก็จะเน่านะคะ เนี่ยค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ ก็ลองทำดูค่ะ นี่ เขาก็ปลูกค่ะ แหม่มก็จะพามาดูตะไคร้จากการปักชำนะคะ ที่เราทำคลิปกันไปนะคะ ที่ว่าถ้าเอาตะไคร้ ที่ซื้อมาจาก แบบตามช็อปไทยนะคะ ที่เป็นต้นๆที่เขาตัดมาแล้วไม่มีรากนะคะ เราก็เอามาแช่น้ำให้เขามีรากเนี่ยค่ะ ที่เราทำคลิปกันย้อนไปดูคลิปเก่าเอ่อคลิปเก่าได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะไว้ให้ เห็นไหมคะ เขาก็จะแตก แตกหลายต้นแล้วค่ะ ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณหกต้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแหม่มก็จะยกเข้าบ้านละ แล้วปีหน้าเอามาลงดิน เขาก็จะกลายเป็นกอใหญ่เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ จากต้นเดียว จากต้นเดียว ตอนนี้กลายเป็นหกต้นละ นี่นะคะ ตะไคร้จากซูเปอร์นะ จากที่เราซื้อมาทำแกงกันกินเนี่ยแหละค่ะ เห็นไหม เราก็สามารถเอามาปักชำได้ เนี่ยค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะคะ ข้างๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แหม่มก็มีกลุ่มแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ การทำอาหาร การปลูกผักอะไรก็เข้าไปคุยกันได้ในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ